สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาอธิบายว่าบาชิเป็นตัวอะไรกันแน่ พร้อมกับจะมาเปิด Q&A ด้วย ไม่ต้องถามนะครับว่าเสียงผมเป็นไร ผมแค่ป่วยเฉยๆนะครับ นั้นจะรอเสียเวลาอยู่ไร นั้นเริ่มกันเลยนะครับ นั้นเดี๋ยวผมก็จะเริ่มเลยนะครับ มันจะมีสองร่างก็คือร่างที่เพิ่งสร้างมาใหม่กับร่างเก่านะครับ ร่างที่สร้างมาใหม่มันก็คือร่างปีศาจเทียมนั่นเอง ทุกคนอาจจะไม่เห็นตอนที่บาชิโดนยาฉีดเข้าไปในท้องนะครับ ก็คือนั่นก็คือยาที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นปีศาจที่เขาทดลองกันนะ คือเอาตรงๆผมเบียวนั่นแหละครับ แล้วถามว่ามันคือเผ่าอะไรกันแน่ ก็คือเผ่าปีศาจเทียมนั่นแหละครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สายเลือดแท้ เพราะว่ามันเป็นเผ่ามนุษย์และโดนยาฉีดใส่แบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็โดนไปแล้วนะครับ แล้วก็เขาจะถามว่าพลังที่ใช้ตอนนั้นมันคืออะไรกันแน่ มันก็คือหนวดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ อย่าคิดมากไปเลย เพราะตอนนั้นผมคิดไม่ออกจริงๆว่าจะเอาแบบไหนดี ผมเห็นว่ามันเท่ดีก็เลยเอามาทำแบบนี้นะครับ อย่าคิดมากเลยนะครับ เออ ลืมไปเลย ไอ้หนวดนี่บาชิสามารถใช้ได้ปีละหนึ่งครั้งนะครับ และผมก็ขอสารภาพ ณ ที่นี้ด้วยว่าผมเผลอจิ้นร่างมนุษย์กับร่างนี้ไปแล้ว ขอโทษด้วยนะครับ มันฟินดี แล้วก็ถ้าอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับลูกชายคนนี้ของผม ก็สามารถพิมพ์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอบในคอมเมนต์นะ เออ ลืมไป สุดท้ายนี้ก็ Q&A นะครับ ถ้ามีใครอยากถามก็ถามในคอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมเขียนคำว่า Q&A ด้วยล่ะ ผมก็จะได้รู้ว่ามันคือ Q&A นะครับ เอาล่ะ นี่ก็เป็นเวลาอันดีงามของผมแล้วที่จะต้องไปนอนพักผ่อนเอาแรงเพื่อไปทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็ฝันดีนะครับทุกคน ทางนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ข้าอธิบายไม่เข้าใจ เพราะว่าเป็นคนอธิบายไม่ค่อยเก่ง ก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ